ปุ๊บสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ วันนี้เราจะถ่ายทำใน อี พี ของการ painting นะคะ คือเราวาดรูปกันไปเยอะแล้วเนี่ยมา relax กันบ้างเนาะ วันนี้พลอยมาพามาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นที่บ้านสวนนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการ painting ด้วยสีพาสเทล สี oil pastel นะคะ ก็คือสี oil pastel เนี่ยเป็นสีที่เรามักจะคุ้นเคยกันตั้งแต่เด็กเลยเนาะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะพามารู้จักกันว่าการระบายสีพาสเทลให้สวยเนี่ยต้องทำยังไง เราเชื่อว่าหลายคนอ่ะน่าจะเคยรู้จักสีพาสเทลกันมาบ้างแล้วถูกไหม แต่ว่าจะทำยังไงให้แบบระบายสีสวยระบายสีดีอย่างเงี้ย เราเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้เคล็ดลับตรงนี้ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันไปเลย อ่าสวัสดีค่ะ คืออันนี้ในจะส่วนในเรื่องของสีเลยนะคะ ตั้งแต่การเปิดกล่องมาเลยเนาะว่าเราต้องทำยังไงนะคะอ่ะอันนี้ปกติมันจะมีกล่องที่มันซีลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่างานนี้เราเอาซีลออกเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เปิดนะฟึบนะคะ แล้วก็มาไว้ข้างล่างนี้ แล้วก็เปิดนะคะ มันจะมีเป็นพลาสติกแบบนี้ใช่ไหม ทำยังไงไม่ให้แบบว่าการวางของเราเนี่ยดูเลอะเทอะใช่ไหมคะ เราก็เอาสีอ่ะมาวางไว้แบบนี้เลย เอาพลาสติกเนี่ยค่ะมาอยู่ข้างใต้ อ่า แล้วก็มาวางไว้ด้านบนอันนี้นะคะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วง่ายๆนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มลงสีกันเลยนะคะ มาเริ่มในส่วนของวิธีการไล่สีนะคะ ก็คือในกล่องเนี่ยเขาก็จะไล่มาให้เราสวยงามอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเริ่มตั้งแต่การจับสีเลย การจับสีพาสเทลเนี่ยเวลาจับนะคะ เราต้องจับในลักษณะแบบนี้เนาะ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะคะ จับลักษณะเหมือนเราจับดินสอเลย แต่ว่าจับสั้นๆนะ บางคนอาจจะชินกับการจับยาวนะคะ แล้วเราก็ต้องไล่จากสีอ่อนไปหาสีเข้มนะ อาจจับประมาณนี้นะคะ อย่าจับยาวแล้วก็เราเลือกสีมาสีหนึ่งเลย อันนี้ให้ทุกคนหยิบพร้อมกันสีอะไรก็ได้นะคะ อ่า ครูฟอยขอหยิบสีม่วงแล้วกันเนาะ สีม่วงก็วางไว้ตรงนี้นะคะ พยายามเอากล่องสีเนี่ยให้อยู่ห่างจากกระดาษของเรานะ เพราะว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะเลอะเทอะง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็มาทำที่มุมกระดาษก่อนว่าเราทำไง ปกติเราระบายแบบไหน เราจะระบายแบบนี้หรือเปล่า นี่เราระบายแบบนี้หรือเปล่า แบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเทคนิคแบบนี้ เขาเรียกว่ามันจะทำให้งานของเรามันเป็นตามดนึกออกไหมนักเรียน แล้วมันก็จะมันก็จะไม่เป็นระเบียบใช่ไหมคะ มันจะดูเป็นตามดดูเป็นแบบเอออะไรก็ไม่รู้ถูกไหม อืมนะคะ เวลาเราทำเนี่ยวิธีนี้ครูฟอยขอขีดเลยนะว่าเราจะไม่ใช้แล้วนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีนี้ในการระบายสีพาสเทล เราจะใช้ วิธีการจับสั้นๆ และเราลงน้ำหนักมือลงไปนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วกันเนาะนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไป เวลาทำที่แท้จริงนะ เราจะต้องจับสั้นๆนะคะ แล้วค่อยๆระบายในลักษณะแบบนี้ นี่ ค่อยๆระบายทีละ area น้อยๆนะคะ ค่อยๆระบายไปจะเห็นว่ากระดาษของเราเนี่ยมันเป็นกระดาษแข็งถูกไหม เราต้องวนน้ำหนักมือไปเรื่อยๆนะคะ วนน้ำหนักมือไปแบบนี้ วนน้ำหนักมือไปนะคะ วนน้ำหนักมือไปเรื่อยๆ วนน้ำหนักมือไปเรื่อยๆนะคะ วนวนวนต้องต้องวนน้ำหนักมือนะ เราจะทำแบบเดิมไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องวนน้ำหนักมือปึ๊บแบบนี้ จะเห็นได้ว่าสีเราเนียนขึ้นแล้วก็เป็นตามดน้อยลงถูกไหมอ่ะดูเพราะว่ามันจะเห็นไอ้ภาพที่เราทำครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบตามดแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำแบบนี้นะคะ อ่ะทำไปทำไปแบบนี้นะคะ ฟึบฟึบเราจะวนให้มันเป็นเอ่อ แอเรียเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ส่วนไหนที่มันเป็นสีขาวเนี่ยเราสามารถใช้สีอะไปวนซ้ำได้นะคะ สีไปวนแบบซ้ำให้มันพื้นที่มันแน่นขึ้น สีเกาะตัวแน่นขึ้นแบบนี้ได้เห็นไหมอ่า ทุกคนทำตามไหมเอ่ยตอนนี้เออนะคะเราต้องค่อยๆทำไปเนาะ ค่อยๆวนไปนะคะ ค่อยๆวน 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 ลงน้ำหนักมือให้ เอ่อทุกช่องทุกอนูเนี่ยน้ำหนักมือเท่ากัน มันก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันไม่เป็นตามดแล้วหรือเป็นเป็นน้อยลงแล้วถูกไหมคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการเช็ดสีแล้วก็ดูแลสีนะ จะเห็นได้ไหมว่าตอนนี้คือคือสีของเราอะตรงตรงเนี้ยนักเรียนมันมีแบบ มันมีความเลอะเทอะแล้วอะถูกไหมเออมันไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเช็ดนะคะ ใช้ทิชชู่ค่อยๆหมุนไปแบบนี้นะ ค่อยๆหมุนไปนะคะ มันก็จะเนียนขึ้นเห็นไหมเราจะไปเช็ดแรงไม่ได้นะ เช็ดแรงมันก็จะหักแบบหักดังเป๊าะเลยนะคะ ไม่โอเคเนาะเปลืองสีด้วยค่อยๆเช็ดแล้วค่อยๆหมุนหมุนข้อมือไปแบบนี้นะคะ มันก็จะกลับมาเนียนเหมือนเดิม ส่วนงานของเรานะคะ มันก็จะมีจุดๆมีขุยๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราค่อยๆเอาทิชชู่ปัดไปแบบนี้นะคะ ทิชชู่แบบปัดๆชุบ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  นะคะ ปัดปัดปัด <laughs> หรือ ใช้ปากเป่าแล้วก็ใช้วิธีการเคาะเคาะกระดาษแบบนี้ก็ได้นะคะ เคาะกระดาษมันก็จะฝุ่นมันก็จะหายไปนะคะ อืม อย่าใช้มือปัดเด็ดขาด ถ้ามือปัดมันก็จะเลอะเทอะนะนักเรียนนึกออกไหมเนี่ย ถ้าครูเอามือปัดแบบนี้มันก็จะมีแบบเนื้อสีมันก็จะออกมาดูไม่สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอามือปัดเด็ดขาดเนาะ และแล้วนะคะเราก็มาถึงขั้นตอนของการไล่สีกันเราก็ต้องจับสีออกมาสองสีก่อนนะคะเราจะไล่จากสอง สาม สี่สีคู่กันไปเรื่อยเวลาเราจับสีมาคู่กันเนี่ยต้องให้สีที่มันมีเฉดที่คล้ายกันหรืออยู่ในวรรณะเดียวกันนะเพราะฉะนั้นหนูจับมาอ่ะให้ครูฟอยจับอ่ะจับคนมาจับมาสองสีก่อนได้สีไหนอีกสีไหนดีครูฟอยขอจับสีเอ่อสีส้มกับสีสีส้มนี้แล้วกันเนาะเพราะมันอยู่เข้าใกล้กันพอดีนะคะอ่ะให้จับมาหลายๆคู่เลยก็ได้นะเลยมีคู่นี้มีคู่ไหนอีกคะมีคู่ไหนอีกคู่ไหนอีกงงนะคะเอาคู่นี้นะคู่นี้คู่นี้ก็ได้นะคะแล้วกลับจับแล้วเราก็เอาวางไว้เนาะเอาวางไว้นอกกระดาษนะถ้าวางในกระดาษมันจะมันจะเลอะเทอะนะนักเรียนอ่ะครูจับให้ดูแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาคู่สีคู่นี้มาระบายนะคะว่าเราจะวิธีวิธีการระบายยังไงครูฟอยเนี่ยจะใช้ในสีของสีสีเข้มก่อนนะคะขอสีเข้มก่อนละกันเนาะก็ระบายเหมือนกับขั้นตอนที่เราได้ study ไปแล้วนะคะว่าเราจะต้องใช้สีเนี่ยมีลักษณะยังไงนะแบบนี้ ให้สีลักษณะแบบนี้นะคะก็กดไปเลยเข้มๆนะ กดเข้มๆไปได้เลยนะคะ อ่ะเราเข้มๆแบบอุ๊บให้มันดูใกล้ๆนิดนึงนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ มีลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ พอก่อนอ่ะพอเรานี้ปุ๊บพอก่อนนะคะพอก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาสีสีหนึ่งมาสีมันเลอะทำไงดีเลอะทำไงเลอะก็เช็ดนะคะแบบค่อยๆเช็ดแบบนี้ค่อยๆหมุนไปนะคะทิชชู่เป็นส่วนสำคัญนะหลังจากนั้นพอนี้เราก็เอามือเคาะๆแล้วเคาะกระดาษออกไปเอาโขกเป่าๆนะคะก็จะใช้สีนี้เนาะคือสีอ่อนเนี่ยมันต้องให้มาชิดกันแบบนี้เลยนะคะสีที่อยู่ในวรรณะเดียวกันเนี่ยมันไล่ด้วยกันได้นะ มันจะมันจะสีใกล้เคียงกันนะมันจะไม่ดูตลกนะคะสีแดงคู่กับเขียวได้ไหมสีแดงคู่กับเขียว ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันอยู่ในคนละวรรณะกันนะคะมันคู่กันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ อ่ะมามันจะก็จะจูบจูบกันเราต้องให้มันจูบกันสิใช่ไหมคะ จูบกันแบบนี้นี่แบบนี้เลยนะคะให้มันชิดกันลักษณะแบบนี้กลืนกันเนาะให้มันเข้าหากันนิดนึงนะคะเราก็จะได้เป็นการไล่เฉดสีที่สวยงามแบบนี้เลยใช่ไหมใช่นะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วอันนี้คือสองสีนะนักเรียนเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะให้เด็กๆนะไปลองจับคู่สีกันดูว่าคู่สีในในสีพาสเทลของเราเนี้ยจะมีสองคู่สีอีกไหมนะคะในพาสเทลนี้นะลองไปลองไปจับกันเล่นๆดูนะคะอันนี้อันนี้ครูฟอจะทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่สามสีเลยนะคะว่าสามสีเนี่ยจะเป็นยังไง ในขั้นตอนการไล่สามสีนะ ขั้นตอนต่อไปไล่ไม่ยากนะคะ ก็คือในในในกล่องสีพาสเทลของเราอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถที่จะเลือกสามสีได้อยู่แล้วเนาะ มันก็เรียงมาให้แล้วอะคือถ้าเราไม่เกเรไปกระโดดจับสีอื่นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไม่แบบไม่เป็นอะไรอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูฟอยจะเลือกมาสามสีที่ดูแล้วสะดุดตาที่สุดแล้วกันนะคะ เอาเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ เป็นเขียวนี้เขียวนี้แล้วก็เขียวนี้นะคะ เออเขาก็ไม่ได้อยู่ชิดกัน แต่ว่าที่ครูฟอยหยิบมาเนี่ยนักเรียนว่านักเรียนว่ามันเข้ากันได้ไหม ครูฟอยว่ามันเข้ากันได้นะนะคะ เราก็มาลองไล่ดูเนาะในกรณีที่จับสามสีนะคะ มันจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องพิจารณาว่าสีไหนอ่อน สีไหนกลาง สีไหนเข้ม ครูฟอยจะให้ดูสีที่อ่อนที่สุดก่อนนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะก็คือสีนี้นะคะ สีเขียวอ่อนอ่ะไล่มาก่อน แล้วหลังจากนั้นใครอ่อนกว่ากัน ก็คือสีเขียวกลางอันนี้นะคะ ใครเข้มที่สุดก็จะอยู่อันดับที่สาม อันเนี้ยให้นักเรียนเลือกเอาเลยนะว่าหนูจะหนูจะเอาสีไหนขึ้นก่อนก็ได้ แต่สไตล์ครูฟอนเนี่ยจะเอาสีอ่อนขึ้นก่อนนะคะ ก็อ่ะเราเอาสีอ่อนขึ้นก่อนเนาะ ก็คือสีนี้นะคะ ไล่ไล่เหมือนเดิมเลยนะ นักเรียนไล่เหมือนเดิมเลยนะคะ ชึบให้เรากดให้เข้มเข้าไว้นะคะ กดให้เข้มเข้าไว้ เนี่ยฟืบกดให้น้ำหนักมือพอมันเป็นตามดใช่ไหมนักเรียนก็วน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 ข้อมือเอานะคะ วนข้อมือวนข้อมือวนข้อมือ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้อันนี้นะคะ ใช้สีเขียวในการให้มันทำให้มันกลืนกันแบบนี้นะคะ ทำให้มันกลืนกันแบบนี้กลืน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 เข้าไป คือกลืนไม่ใช่แบบเราไปกลืนอีกสีหนึ่งซะแบบว่าหายจมมิดไม่ใช่นะ เราต้องค่อยๆให้มันเอามาแค่จูบกันนิดเดียวเองนะคะ แบบนี้ อ่านี่คือสีที่สองที่เราได้ไล่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า หลังจากนั้นทำไงอีกทุกคนน่าจะเดาออกมีมีฝุ่นแล้วใช่ไหมเราก็เอามาเช็ดนะคะ เวลาเช็ดเนาะเช็ดเบาๆนะคะ อย่าเช็ดแรงนะนี่คือเคล็ดลับเลยนะคะถ้าเช็ดแรงเนี่ยสีมันจะหักดังเปาะได้นะคะค่อยๆหมุนอ่ามันก็จะเนียนเหมือนเดิมแล้วถูกไหม อ่าอันนี้ก็อันนี้ต่อด้วยสีนี้เลยนะคะ นี่อันนี้จะไล่แบบว่าสามสี นะคะ ไล่สี่สีได้ไหมสี่สีสี่สีได้หรือเปล่าสี่สีได้นะคะสี่สีสามารถที่จะไล่ได้ แต่ว่าเราจะต้องมีความคล่องในระดับหนึ่งนะคะครูฟอยเคยให้เด็กๆเล่นเกมที่บ้านศิลปะแบบว่าให้ไล่ให้ไล่สี่สีนะคะ แล้วก็ใครจับคู่สีได้เยอะที่สุดเนี่ยจะได้จะได้ขนมนะคะ ทุกคนแบบว่าจับมาสนุกสนานมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็ทำไงเราก็ใช้ทิชชู่ปัดๆเอานะคะครูฟอยจะถนัดใช้ทิชชู่ปัดมากกว่าเวลาเวลาปัดเนี่ยก็ก็ปัดให้เบามือนิดนึงนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะ ชื่อเห็นป่ะ คืออันนี้มันคือขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดนะคะ นักเรียนเราก็สามารถเอาสีในช่วงที่มันชิดกันนะคะ ที่เป็นรอยต่อเนี่ย เราก็เอาสีที่มันอยู่ในรอยต่อนั้นมา blend เขาเรียกว่า blender นะคะ สีเอ่อสีพาสเทลเนี่ยข้อพิเศษก็คือมันสามารถที่จะ blender ได้เนาะ มันก็จะเนียนเข้าหากันแหละนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดสีกัน อ่า เรียบร้อยนะคะ ค่อยๆเช็ดสีนะ อันนี้หนึ่งนะคะ หนึ่งไม่เอานะ เรามันให้มันเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นที่สอง แล้วก็เป็นที่สามเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูอยากจะให้นักเรียนสังเกตดีๆนะคะว่าความเนียนเนี่ยมันทำให้งานของเราอะดูน่าสนใจขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการเช็ดสีเออให้เรียบร้อยนะคะ เช็ดสีให้เรียบร้อย หลังจากที่พอเราใช้สีนานๆไปอะนักเรียนมันจะทำให้เกิดว่าถ้าเนื้อสีอะมันจะมาติดกับขอบกระดาษตอนนี้สีของครูฟอยมันยังไม่ติดขอบกระดาษเท่าไหร่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพอสีถ้ามันติดขอบกระดาษตรงนี้แล้วอะเราก็ค่อยๆเอาเล็บนะคะ แกะมัน ค่อยๆแกะบางคนแบบว่า แกะแบบแก้ผ้าแบบว่าเปลือยทั้งอันเลยไม่ได้นะคะ เราค่อยๆแกะค่อยๆค่อยๆหมุนไปแบบนี้นะนักเรียนนี่คือวิธีการถนอมสีพาสเทลของเรานะคะ ค่อยๆแกะแล้วค่อยๆหมุนไปแบบนี้นะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เราอย่าไปแก้ผ้ามันหมดนะ ถ้าแก้ผ้ามันหมดเนี่ย มันจะทำให้สีชอล์กของเราอ่ะ มันหักง่ายนะคะ แล้วมันก็สกปรกง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนรักษาถนอมสีไว้แบบนี้นะ ตามที่ครูฟอยบอกเนาะ